ทุกครั้งที่ผมเล่นระนาดอ่ะ ผมเป็นตัวเองมากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ทุกครั้งที่ขึ้นเวทีหรืออยู่หน้ากล้องที่เล่นระนาดอ่ะอันนั้นคือตัวผมที่สุดแล้ว อยากให้คนโฟกัสไปที่ตัวแก่นของมันจริงๆก็คือเสียง จุดประสงค์สูงสุดเลยนะก็คือการที่ทำให้เวลาที่เราไปเล่นที่ไหนในโลกอ่ะไม่ต้องมีคนถามว่านี่คือเครื่องดนตรีอะไร คนจะรู้โดยทันทีว่าเนี่ยคือระนาดมาจากประเทศไทย ชื่อโน่นะครับผมปาเจระพัฒนศิรินะครับหรือว่าหลายๆคนรู้จักจากโซเชียลมีเดียนะครับชื่อว่า FinoTheRanad นะฮะ ก็เท้าความก่อนจริงๆผมถ้าเกิดเป็นดนตรีเนี่ยผมเริ่มจากดนตรีสากลก่อนเลยผมเริ่มจากอิเล็กโทนนะครับเสร็จแล้วพอช่วงหนึ่งไปดูภาพยนตร์ดังตอนนั้นเลยก็คือเรื่องโหมโรงน่าจะประมาณ 2547 ประมาณช่วงนั้นนะครับก็ทำให้เปลี่ยนความคิดเพราะว่าตอนแรกเนี่ยพอเราเริ่มจากดนตรีสากลใช่ไหมเราก็คิดว่าเฮ้ยดนตรีสากลมันเท่แต่ว่าดนตรีไทยอ่ะภาพลักษณ์สมัยนั้นอ่ะมันไม่ได้ดูเท่ไม่ได้ดูแบบว่าน่าเล่นขนาดนั้นแต่พอเราเข้าไปดูเรื่องโหมโรงมันมีฉากที่เป็นแบบ battle กันอะแล้วเสียงมันแบบเฮ้ย ระนาดมันก็เท่ได้นะอะไรเงี้ยผมก็เลยลองเล่นระนาดดูก็ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังคงเล่นระนาดอยู่ครับผม ก็คือดนตรีไทยเนี่ย ความจริงเครื่องดนตรีไทยในวงเขาจะมีหน้าที่ต่างกันนะครับก็คือสมมุติว่าเป็นวงเอาแบบจากเรื่องโหมโรงเลยวงปี่พาทย์ไม้แข็งมันจะมีเครื่องดนตรีที่เป็นทำนองหลักถ้าเกิดเทียบกับดนตรีสากลก็เหมือนเป็นตัวคอร์ดนะครับที่เวลาเราแต่งเพลงเราต้องแต่งตามคอร์ดใช่ไหมดนตรีไทยเราจะสร้างเพลงขึ้นมาแล้วก็สร้างตามทางที่เรียกว่าของวงใหญ่นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหลัก แล้วก็เครื่องดนตรีอื่นก็จะมีหน้าที่ต่างกันเช่นระนาดทุ้มอ่ะมันก็จะมีเสียงต่ำหน่อยมันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นตลกเป็นแบบว่าตัวโจ๊กแต่ว่าระนาดเอกเนี่ยเอกลักษณ์ของมันคือเสียงมันแหลม เสียงมันดังฟังชัดนะฮะดังนั้นหน้าที่ของมันคือเหมือนเป็นพระเอกของวงเป็นถ้าเกิดเขาเทียบในครอบครัวนะครับก็คือเป็นลูกชายคนโต ก็คือจะแบบว่าเฮ้ยมีความเป็นผู้นำหน่อยอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีความสนุกสนานอยู่อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของระนาดเอก ผมว่าดนตรีทุกอย่างตราบใดที่ยังมีคนฟังมันจะไม่ตายถ้าเกิดเราเทียบอย่างถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้อาจจะไม่ได้เห็นระนาดที่เป็นปี่พาทย์ประชันโดยทั่วไป แต่ก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นโดยทั่วไปในสื่อหลัก แต่ก็เหมือนเราผมก็ยังไม่เคยเห็นดนตรีไทยสมัยรัชกาลที่1เพราะผมเกิดไม่ทัน แต่ว่ามันก็ยังถูกพัฒนาต่อมาจนถึงปัจจุบันเพราะมันมีคนฟัง ในยุคนี้ผมก็คิดว่ามันยังมีคนฟังอยู่ แต่ว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย เรายังได้ยินเสียงดนตรีไทยอาจจะเป็นดนตรีไทยจริง ๆ หรือดนตรีไทยสังเคราะห์ในเพลงป๊อปทั่วไปหลาย ๆ เพลง ถ้าเกิดเราตัดเรื่องความเป็นเครื่องดนตรีไป มันจะมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของดนตรีไทยเลยคือทำนอง มันจะมีทำนองที่เราคุ้นหูกันนะครับ เราจะได้ยินทำนองที่มันมีความเป็นสำเนียงไทยๆอ่ะในเพลงป๊อปปัจจุบันอ่ะเยอะมาก เช่นเพลงที่แบบพี่แอมแต่งอะครับที่เป็นเพลงสองใจ หรือเพลง last one ไม่ตอบเลยนะอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเป็นทำนองไทยๆอ่ะอยู่ข้างใน ดังนั้นมันอาจจะปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย แต่ผมว่ามันก็ยังอยู่ตราบใดที่คนไทยยังถูกจริตกับสำเนียงแบบนี้ครับ ผมน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอ ดนตรีไทยในอีกรูปแบบหนึ่ง ดนตรีไทยมันแน่นอนมันมีเหมือนดนตรีสากลที่มีดนตรีแบบคลาสสิกใช่ไหมครับ ก็คือดนตรีไทยเดิม หรือดนตรีแบบร่วมสมัยที่เป็นแบบเพลงป๊อปอะไรพวกนี้ ผมว่าน่าจะเป็นฟันเฟืองเล็กๆ ฟันเฟืองหนึ่งที่โชว์ให้เห็นว่าดนตรีไทยอ่ะสามารถเล่นเพลงที่เป็นยุคสมัยปัจจุบันได้ แล้วก็ดนตรีไทยสามารถเล่นแล้วดูเท่ได้นะอะไรเงี้ยครับผม ซึ่งก็มีหลาย ๆ คนที่พอเราทำมาสักระยะหนึ่งอ่ะมันก็จะมีคนติดตามเราเยอะขึ้น แล้วก็มีหลาย ๆ คนมาบอกว่าเฮ้ยเล่นระนาดอ่ะเพราะพี่นะอะไรเงี้ยครับผม ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ดีที่คนสนใจดนตรีไทยเพิ่มขึ้นครับ อยากฝากถึงทุกคนที่ฝึกหัดดนตรีไม่ว่าจะเป็นเลเวลไหนนะ มันจะมีอยู่2อย่างคือพรสวรรค์กับพรแสวง บางคนมีพรสวรรค์มันอาจจะแบบฝึกเร็วกว่าเราหน่อย แต่บางคนไม่มีพรสวรรค์ ผมอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับนักดนตรีไทยที่เป็นแบบ เรียนมาตั้งแต่ต้นด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเกิดเรามีพรแสวงครับ แล้วเราคิดว่าเรารักมันจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดเรารักมันปั๊บเราก็จะพยายามหาความรู้ฝึกฝนมากขึ้นไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งเราก็อาจจะเป็นได้ดั่งเขาหรือมากกว่าเขา เหมือนผมบอกทุกๆคนเสมอที่มีผมเป็นแรงบันดาลใจว่าไม่ต้องเล่นให้ได้เท่าพี่เล่นให้ดีกว่าพี่ไปเลย